ดีครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้จะมาให้เบิ่งต้นไม้ มงคลคือเก่าเนาะครับ อันนี้ก็คือ บอนกระดาษด่างผม ตอนนี้มีจำนวนจำกัดที่สุดแล้วเด้ครับผมมีอยู่ต้นสองต้นครับผม โดนเหมาไปเมื่อครับพี่น้องต้องขออภัยหลายๆสำหรับ แฟนๆที่ตามทาง YouTube เนาะ เพื่อเพิ่น ต้องการอยากได้แล้วแล้วยังบ่ทันได้ก็ รอรอบต่อไปเนาะครับผมครับบ่เป็นหยังมีทยอยไปเรื่อยๆครับผมมันจะออกหน่อเรื่อยๆนี่ครับต้นไม้อื่นๆ แต่สำหรับมื้อนี้ผมจะมานำเสนอต้นไม้ที่ กำลังจะได้รับกระแสนิยมครับผมซึ่งซึ่งตอนนี้ก็นิยมขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับผมเพราะว่า เพิ่นตั้งรับตามหากันหลายครับผม ก็คือต้นเงินไหลมาครับต้นเงินไหลมานี่เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ ที่ควรมีประดับบ้านไว้ครับผม ถ้าเฮา มีงบบ่หลายเฮากะ เล่นเงินไหลธรรมดาก็ได้ครับผมซึ่งมันราคาบ่ค่อยแพงปานใดครับผม ครับ เงินไหลมาออมมณีเนาะครับผม ครับที่เพิ่นเล่นกันก็คือ ให้มีลวดลาย นี่ครับผมจะให้เบิ่งลาย ลายตรงนี้เพิ่นครับผมแต่ที่ที่จริงแล้วมันก็เป็นลายธรรมชาติเพิ่นแหละครับแต่ว่าอยากให้ หาความแตกต่างของลายเพิ่นครับผม ถ้าถ้าเป็นใบเรียบๆธรรมดาก็จะบ่ค่อยมีเสน่ห์ปานใดลูกค้าก็บ่ค่อยสนใจครับผม หรือว่าเราจะปลูกไว้ประดับสวยงามก็บ่ต้องซีเรียสดอกครับผมเราเอาธรรมดาก็ได้เนาะ ทำธรรมดาราคาก็บ่แพงปานใดครับผม แต่ที่ผมจะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งก็คือ นี่แหละครับผม เงินไหลมาครับผมพิงค์สเปซเนาะ นี่ครับ อันนี้ เพิ่นมี สีที่สวยงามครับผม ซึ่งได้รับความนิยมตอนนี้ก็คือเริ่มขยับราคาเริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆครับผม ต้นน้อยๆนึงก็ ราคาก็ขยับไปเป็น ครึ่งพันหมดแล้วครับผมตรงมือนี่แต่ก่อนอยู่หลัก ร้อยกับร้อยต้นๆเนี่ยแหละครับผมแต่ข้อมือนี่ขยับไปกลางๆแล้วครับผม แล้วก็จะมี ต้น เงินไหลมา ด่างเนาะครับผม อันนี้เป็นด่างขาวเนาะที่ผมมีไว้ในสต็อกผมนี่คือจะทำเป็นต้นแม่พันธุ์ครับผม นี่ครับ มันจะเป็น เงินไหลด่างครับผมอันนี้ นี่ครับแต่ถ้ามีสีเหลืองก็จะเพิ่ม ราคาเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีกครับผมจะแพงขึ้นไปอีกเนาะ นี่ครับคือตอนเช้าผมจะมาตากแดดไว้ให้สีมันจัดจ้านขึ้นครับผม นี่ครับ ให้เบิ่งรายละเอียดเนาะครับผม จะทำการให้เบิ่งสลับกันไปเนาะเพราะว่าเพิ่นน่ะเป็นสายพันธุ์เดียวกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าแยกชนิดเนาะครับต้นออมชมพูนี่ครับผมใบเพิ่นจะคล้ายๆกันล่ะครับผม แต่ว่า ตระกูลออมมันใบเพิ่นจะกลมมนกว่าจังซี่นะครับผม คือว่าเงินไหลนี่มันจะยาวๆครับผมนี่ครับลักษณะเพิ่น จะมีหูที่ยาวกว่าเนาะนี่ครับผม เงินไหล แต่ว่าออมนี่เพิ่นจะหูเพิ่นจะสั้นๆกลมๆป้อมๆเนาะครับผม นี่ตัวนี้ก็ติดด่างครับผม ส่วนนี้ก็ติดด่างซึ่งเพิ่นนิยมเล่นกันเนาะอันนี้ก็ผม มีแค่ต้นสองต้นผมก็เอาไว้ทำแม่พันธุ์ขยายไป แล้วก็ นี่ครับวิธีการก็คือเราจะแยกตรงหน่อตรงนั้น ที่เพิ่นแตกออกมาเลยครับตรงยอดเพิ่นนี่แหละครับผมแล้วก็ให้ติดรากเนาะ แล้วก็ไปชำไว้ครับผมขยายพันธุ์ต่อไปครับผม และนี่ก็คือต้น ออมเงินครับผมออมเงินกับ อันนี้ออมเงินขาวเนาะครับผม ออมเงินขาวเนี่ยเพื่อก็จะนิยมอยู่ครับตอนนี้ ที่จริงแล้วผมว่า ตระกูลพวกนี้ สมควรมีเก็บไว้ครับผมเพราะว่า เพิ่นจะ มีมูลค่าในโตครับผมแล้วก็มีชื่ออันเป็นมงคลแล้วก็ นามเพิ่นจะเพาะเนาะ อันนี้คือ พันธุ์สายพันธุ์แคะครับผมเพราะว่า บางร้านเพิ่นก็บ่ค่อยมีขายได้ครับแคะพันธุ์แคะจังซี่ครับผม ใบเพิ่นจะน้อยๆครับผมเปรียบเทียบเบิ่งดูครับผม เปรียบเทียบกับใบใหญ่มึงดูครับผมนี่ครับแตกต่างกันหลายเติบครับผมนี่ครับ เทียบกับสีชมพูก็ได้ครับผมเพราะมันจะสีตัดกันครับผม เห็นป่ะครับผมใบเพิ่นจะ แตกต่างกันหลายครับผมตระกูล เดียวกันกับมีหลายสายพันธุ์เนาะต้องค่อยๆแยกแยะออกไปครับผม นี่ครับ ซึ่งตอนเช้านั่นก็ จะเอาเพิ่นมาตากแดดอ่อนๆครับผม เพื่อให้สีสันเพิ่นนั่นโดดเด่นขึ้นมาครับผม ถ้าบ่ค่อยถึกแดดเพิ่นก็จะจืดครับผมนี่ครับจังซี่ครับผม คือช่วงนั้นฝนตก บ่อยนะครับผมก็เลยสีจืดลง เดี๋ยวให้เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ามันมีหลากหลายรายละเอียดเยอะครับผมต้นไม้ชนิดนี้ครับผม และก็นี่ครับผมเป็นไอเงินไหลห้าแฉกครับผม ครับ ตามร้านทั่วไปบ่ค่อยมีปานใดเด้ครับผมเงินไหลห้าแฉกนี่ครับผม นี่ครับเพิ่นก็นิยมเล่นกันอยู่ครับผมนี่ครับเงินไหลห้าแฉกเนาะครับนี่มันจะมี ใบขึ้นห้าแฉกสิครับผม ซึ่งอันนี้ผมจะมีแม่พันธุ์อยู่ครับผมเงินไหลห้าแฉกนี่ครับผมนี่ครับ มันจะมี มันจะมีใบเดียวแต่ว่า มันจะแยกแฉกออกไปครับผมนี่ครับให้เบิ่งรายละเอียดครับผม จะค่อยๆเบิ่งเลี้ยงไปเนาะครับผมต้น นี่ครับต้นออมเงินเนาะครับผมนี่ครับมันก็จะมีหลากหลายออมนาคออม เพชร นี่ถ้าผมเรียกชื่อผิดไปก็ขออภัยเด้อครับผมเพราะว่าหลากหลายชนิดเนาะครับผมบางที่ก็อาจเรียกผิดเรียกถูกก็ บ่เป็นหยังเนาะครับผมแต่ว่าให้เบิ่งศึกษาไปนำกันครับผมมันจะมี ผมจะวาง ไว้รวมๆกันเนาะครับผมเพราะว่ามันจะมีหลายเนาะต้นไม้ในร้านผม นี่ครับ สามกษัตริย์อย่างนี้เพิ่นก็เล่นอยู่เด้ครับผมนี่ครับออมออมสามกษัตริย์ ครับอยู่ในสต็อกอะ บ่หลายปานใดครับผมเพราะว่า เป็นสินค้าขายดีเนาะเพิ่นทักมาชั่วมือเนาะครับผม ครับก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับ แล้วก็ เดี๋ยวมือใหม่ ผมจะมาไล่อธิบายให้ฟังครับผมนี่ครับ ต้นไม้ในสวนผมท่านบัวลายปานใดเด้ครับผม ในสต็อกมีอย่างละสี่ห้าต้นยังบ่ได้เป็นสวนใหญ่ แต่ว่าก็มีหลากหลายครับผมต้นไม้ก็ได้ ครับสำหรับผู้ สนใจเรื่องไม้มงคลต่างๆนานาก็ค่อยติดตามช่องผมไปเรื่อยๆเด้อครับผมเดี๋ยวผมจะมานำเสนอพวกไม้มงคลต่างๆนานาค่อยอธิบายไปว่า ต้นไม้ต้นไหนที่ได้รับกระแสนิยม ต้นไม้แปลกๆส่วนผมก็จะมีหลากหลายเนาะครับผมแต่จำนวนบ่หลายครับพี่น้องคำผู้ใดก็ สนใจก็ ติดต่อทางเฟซเด้อเพราะว่า ต้นไม้มันจะอัปเดตเป็นปัจจุบันกว่าครับผมเพราะว่าลงคลิป YouTube นี่บางทีมันอาจจะนานไปแล้วต้นไม้บางอย่างก็ถูกขายไปหมดแล้วครับผม ขออภัยหลายๆถ้า บ่ทัน หรือว่าท่านใดที่ ยังบ่ทันได้สินค้าก็ใจเย็นนิดนึงเนาะครับผมเดี๋ยวค่อยๆมีให้เรื่อยๆครับผม อันนี้คือต้นแม่พันธุ์เพิ่นเนาะซึ่งผมก็จะใส่กระถางไว้แล้วค่อยตัดยอดยกยอดเพิ่นไปแล้วก็ทำการปักชำไว้แล้ว ถ้ารากเพิ่นเดินจักหน่อยก็ บางทีลูกค้าต้องการก็เอาไปเลยครับผมนี่คือต้นแม่พันธุ์เพิ่นผมจะรวมกันไว้เลยครับผม ครับต้นหอมนี่ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ ขอพอสำนีเด้อครับโปรดติดตามโปรดซับตะไคร้กันเนี่ยเด้อครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ